รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุม เพื่อให้เท่าทัน ใน มองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต วังวิวัฒนา พบแขกรับเชิญ กูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน ดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน
เพราะพอจีนตอบโต้ด้วยเรื่องแร่หายาก และก็คุมเข้มวางจุดยืนชัดเจนเนี่ยไอ้ Big Tech ต่างๆ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของสหรัฐหุ้นดิ่งกันเป็นแถวเลย เพราะรู้ว่าตนเองเนี่ยจะไม่มีชิ้นส่วนอุปกรณ์สำคัญในการไปผลิตสินค้าในอนาคตอย่างแน่นอนทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสหรัฐนำเข้าไอ้ตัวแร่หายาก คิดเป็นถึง 60% ของการนำเข้าทั้งหมดจากต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นถ้าหายจากจีนไป 60% จะไปเอาที่ไหนมาเติม เพราะว่าไอ้กำลังการผลิตพวกนี้มันไม่ใช่อยู่ดีๆ มันเพิ่มขึ้นในชั่วข้ามคืนได้
สวัสดีค่ะสถานการณ์สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐในช่วงเดือนตุลาคมนี้กลับมาเป็นที่สนใจทวีความเข้มงวดแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะหลังจากที่จีนได้ออกมาตรการหลายอย่างเพื่อกำกับดูแลแล้วก็เข้มงวดมากขึ้นกับทรัพยากรตัวหนึ่งซึ่งเป็นวัตถุดิบส่งออกนั่นก็คือแร่หายากค่ะวัตถุดิบส่งออกแร่หายากตัวนี้เนี่ยนะคะเอาไปใช้ประโยชน์ในหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูงต่างๆแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ไฮเทคนะคะเอาไปใช้ในส่วนของตัวอากาศยานเรื่องของตัววัตถุที่ต้องการความแข็งแรงทนทานไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนประกอบของเครื่องบินจรวดยานอวกาศและอื่นๆนะคะแล้วก็ยังมีความสำคัญในแง่ของการใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์การทหาร ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาวุธในการค้าการขายเพื่อไปทำสงครามแล้วก็ใช้ในเชิงของการป้องกันตนเองด้วย สหรัฐตอบโต้ทันทีแล้วก็ดูเดือดมากเพราะประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศเลยบอกว่าถ้าเล่นกันแบบนี้ก็คือจะขึ้นภาษีอากรนำเข้าสินค้าจีนเนี่ยสูงถึง 100% ถ้าไม่มีความเปลี่ยนแปลงอื่นเนี่ยพฤศจิกายนเนี่ยบังคับใช้ทันที ในขณะที่มาตรการของจีนเกี่ยวกับแร่เนี่ยนะคะก็มีผลไปแล้วด้วยเนี่ยนะคะท่าทีที่ตอบโต้กันของสองฝ่ายก็ถูกจับตามองในแง่ที่ว่ามันจะลงเอยยังไงแม้ว่ายังมีระยะเวลาที่สองฝ่ายจะคุยกันและเคลียร์กันได้โดยเฉพาะจะมีการประชุมที่มีโอกาสที่ผู้นำจะเจอกันทั้งที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่มาเลเซียด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าผลที่อาจจะคลี่คลายเนี่ยยังไม่เกิดสิ่งเกิดขึ้นแล้วทันทีที่การประกาศของสองฝ่ายคือโลกปั่นป่วน ตลาดบิตคอยน์ตลาดหุ้นร่วงความไม่มั่นใจของกลุ่มผู้ประกอบการในธุรกิจที่เกี่ยวข้องส่งผลต่อความเชื่อมั่นซึ่งไม่เพียงแต่คู่กรณีนะคะยังมีชาติพันธมิตรแนวร่วมเนี่ยที่ไปเอี่ยวด้วยกับ2ชาติมหาอำนาจนี้ สถานการณ์ล่าสุดจะเป็นยังไงและสงครามการค้าของจีนกับสหรัฐรอบใหม่เนี่ยจะลงเอย คลี่คลายความขัดแย้งได้หรือไม่ดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนจะคุยกันค่ะ
ครับสวัสดีคุณโสภิตและแฟนๆรายการทุกท่านครับ
เกริ่นในเบื้องต้นว่าตอนนี้โลกกำลังจับตาเรื่องข้อพิพาทครั้งใหม่สำหรับ2ชาติมหาอำนาจนี้นะคะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันก็มีทั้งแพทเทิร์นที่ซ้ำเหมือนเดิมและมันมี เรียกว่าคู่พันธมิตรที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยอาจารย์ช่วยไล่เรียงอีกครั้งได้ไหมคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไง
คือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยผมว่าแฟนๆรายการพอจะจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคณะผู้แทนการค้านะของสหรัฐและจีนเนี่ยได้มีการพบกันในครั้งหลังสุดที่มาดริดตอนเดือนกันยายนนะครับตอนนั้นเนี่ยประเด็นเนี่ยมันก็ถูกโยงไปจนถึงเรื่องของการซื้อขาย TikTok
ใช
ประเด็นนี้ก็เล่ยกลายเป็นประเด็นที่กลบหลายๆเรื่องแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผู้นำสองฝ่ายก็มีการต่อสายพูดคุยกันทีนี้จากจุดนั้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่าในเวลาต่อมาเนี่ยสหรัฐพยายามเพิ่มเงื่อนไขนะการเจรจาใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะซึ่งก็ทำให้จีนรู้สึกไม่สบายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีการขึ้นบัญชีดำบริษัทของจีนและกิจการสาขาที่เกี่ยวข้องเช่นอาจจะไปอยู่ในต่างประเทศอะไรต่างๆ 2ไปหยิบยกเอาเขาเรียก article หรือมาตรา 301 ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงเสรีภาพทางด้านเศรษฐกิจเอามาเป็นข้ออ้างเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นนำไปสู่มีการประกาศประมาณวันที่3ตุลานะครับช่วงนั้นจีนยังฉลองวันชาติอยู่นะครับสหรัฐก็ประกาศอันนี้ขึ้นมาบอกเฮ้ยต่อไปเนี่ยนะใครเรือที่จีนนะครับหรือเรือที่ชักธงจีนวิ่งเข้ามาเทียบท่านะเรือของสหรัฐจะต้องถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียมพิเศษเพิ่มเติมนะก็มีอัตราว่ากันไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นจีนก็พยายามจะเจรจาแล้วก็ปลดล็อกเรื่องพวกนี้ปรากฏว่าสหรัฐไม่ยอมหลังหยุดยาววันชาติปั๊บวันที่9ตุลาคมรัฐบาลจีนประกาศมาตรการควบคุมการส่งออกแร่หายากที่เมื่อสักครู่คุณโสภิตเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศเลื่อนการบังคับใช้ในเรื่องนี้ออกไป60วันซึ่งมันจะครบ60วันแล้วจีนก็บอกว่าเฮ้ยงั้นไอ้คนที่ถูกยกเลิกอ่ะตอนนี้คุณต้องมายื่นใบอนุญาตใหม่เขาไม่ได้ห้ามการส่งออกนะแต่เขาบอกว่าบริษัทที่จะนำเข้าส่งออกเหล่านี้ต้องได้รับใบอนุญาตจากรัฐบาลจีนนะครับอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นแล้วก็ทำให้สหรัฐไม่พอใจอย่างมากเพราะเราก็ทราบดีว่า แร่หายากอย่างที่คุณโสภิตเกริ่นเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับการผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์นานาประเภทโดยเฉพาะยิ่งอะไรที่มันไฮเทคทั้งหลายหรือแม้กระทั่งไปเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องการทหารด้วย นะครับซึ่งส่วนนี้จีนเขามองแล้วเขาก็จับประเด็นนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การควบคุมใบอนุญาตแต่เขาควบคุมไปถึงเรื่องประเด็นเขาใช้คำว่า
ใช่
dual uses ก็คือการใช้เหมือนกับคู่ขนานในด้านหนึ่งเราก็ใช้ในเชิงพาณิชย์ไปผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ว่าไปแต่ในอีกด้านหนึ่งเพื่อความมั่นคงเขาบอกว่าส่วนหลังเนี่ยในใบอนุญาตเนี่ยเขาไม่อนุญาตนะให้เอาแร่หายากที่จีนส่งออกเนี่ยไปใช้เพื่อการดังกล่าวก็ทำให้สหรัฐเนี่ยไม่พอใจอย่างมากวันรุ่งขึ้นวันที่10ตุลาคมประธานาธิบดีทรัมป์ก็เลยประกาศตอบโต้นะด้วยการขู่ขึ้นอากรนำเข้า 100% และให้มีผลบังคับใช้1พฤศจิกายน คือประกาศ10ตุลาและให้มีผลบังคับใช้1พฤศจิกาก็ประมาณสัก8วัน9วันนะครับก่อนที่การขยายระยะเวลา90วันจะสิ้นสุดลงเพราะว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยเขาก็ตกลงเรื่องของสงครามการค้ากันไม่ได้ขึ้นอากรกันไปกันมา พอศาลอุทธรณ์ทางด้านการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์ท่านใช้อำนาจเกินขอบเขตประธานาธิบดีทรัมป์เลยบอกเฮ้ยตรงงั้นส่วนนี้นะอย่าเพิ่งไปเรียกเก็บนะภาษีอย่าไปต่างๆในอัตราสูงตามที่เคยหารือกับประเทศต่างๆไว้ให้เลื่อนออกไป90วันไอ้เงื่อน90วันเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดประมาณวันที่9วันที่10พฤศจิกายนแต่
อืม
ไอ้การเพิ่ม 100% เนี่ยนะมันมาปรากฏแล้วก็ให้มีผลบังคับใช้1พฤศจิกาเลยจีนก็ยิ่งไม่พอใจแล้วแถมสหรัฐก็พยายามจะแตะเรื่องอื่นๆนะเช่นเรื่องย่อยอื่นๆ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของการระงับการส่งออกเครื่องบินพาณิชย์และชิ้นส่วนอุปกรณ์ของ Boeing ให้กับจีนในเวลาต่อมาจริงๆแล้วตอนก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเนี่ยขึ้นอากรนำเข้าแล้วจีนก็บอกว่าเฮ้ยอากรนำเข้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เครื่องบินคุณแพง ผมซื้อไม่ได้แล้วผมไม่รับเครื่องบินดังกล่าวนี่ก็เป็นการเล่นแง่ในชั้นเชิงทางด้านข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นยิ่งไปกว่านั้นนะครับ
อืม
วุฒิสภาของสหรัฐกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาผ่านร่างกฎหมายที่ใช้คำว่าถ้าแปลเป็นไทยนะมันก็เหมือนไอ้กฎหมายสร้างแนวป้องกันการลงทุนเพื่อยับยั้งจีนชื่อภาษาอังกฤษใช้คำสั้นๆว่า fight fight ที่แปลว่าต่อสู้เนี่ยนะ China Act ปี 2025 ในร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีเป้าหมายหลักคือทำไงจะระงับป้องกันไม่ให้เงินทุนจากสหรัฐที่จะไปลงทุนในจีนเนี่ยไปสนับสนุนกิจการเทคโนโลยีของจีนว่าง่ายๆคุณไปทำอะไรคุณห้ามไปร่วมมือกันคุณห้ามไป joint venture กับธุรกิจ Big Tech หรือ High Tech ของจีน อันที่2ควบคุมการลงทุนของกิจการสหรัฐโดยเฉพาะยิ่งด้านเทคโนโลยีที่จะไปลงทุนในต่างประเทศนะโดยเฉพาะยิ่งในเมืองจีนกรณีนี้เพราะร่างกฎหมายมันเป็น Fight China Act และ 3 สร้างมาตรการในการลดความเสี่ยงที่เงินทุนของสหรัฐจะไปเพิ่มอำนาจและบทบาทให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนนี่คือสาระและก็เป้าหมายสำคัญเลยของร่างกฎหมายนี้ซึ่งก็ตามมาด้วยโอ้โหหลายๆเรื่องเลยนะหลังจากนั้นตอนนี้มีการบอกว่าใครจะไปลงทุนเมืองจีนเฮ้ยคุณจะต้องมาขึ้นทะเบียนมาแจ้งก่อนและมาขึ้นทะเบียนขออนุญาตนะจากรัฐบาลนะจากรัฐบาลสหรัฐนะอันที่2ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำบัญชีดำของธุรกิจจีนก็ไปเชื่อมโยงกับที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจีนเขาก็มีแบ็คลิสต์อยู่แล้วเขาก็ให้มีการขึ้นทะเบียนแล้วก็มีการอัปเดตทะเบียนบัญชีดำเหล่านี้นะอย่างต่อเนื่องและห้ามไม่ให้กิจการของจีนไปเกี่ยวข้องอันที่3หนักไปกว่านั้นรัฐบาลสหรัฐมีอำนาจโดยเฉพาะยิ่งประธานาธิบดีนะเป็นอำนาจของประธานาธิบดีเลยนะในกฎหมายฉบับนี้ระบุไว้สามารถกำหนดบทลงโทษในการที่จะแซงชั่นบุคคลหรือองค์กรใดๆของจีนที่เกี่ยวข้องกับโทษนะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมีอันตรายต่อเป็นภัยต่อความมั่นคงเรื่องที่4คือระบุให้กระทรวงการคลังและหน่วยงานความมั่นคงกำหนดเลยว่าเทคโนโลยีไหนที่เข้าข่ายอันตรายสูงสุดและให้ เทคโนโลยีเหล่านั้นถือเป็นเทคโนโลยีต้องห้ามและให้มีการอัปเดตเป็นระยะการดำเนินการในส่วนนี้เกิดขึ้นกับธุรกิจของจีนจนกว่ารัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐจะเพิกถอนจีนออกจากบัญชีเขาใช้คำว่านะภาษาอังกฤษนะ foreign adversary ถ้าแปลเป็นไทยก็คือศัตรูต่างชาติ คือว่าง่ายวันนี้สหรัฐทำบัญชี
อืม
<laughs> ศัตรูขึ้นแล้วจีนเป็นประเทศที่อยู่ในลิสต์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นมาตรการนี้จะเกิดขึ้นตราบใดที่รัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐไม่ถอดจีนออกจากบัญชีรายชื่อดังกล่าวยิ่งไปกว่านั้นคล้ายๆกับที่เราเคยคุยกันในรายการนะโอ้เรื่องสำคัญเนี่ยจีนเนี่ยเขามีการรายงานต่อสภาเขาต่อสภาการประชุมสองสภาเหลียงหุ้ยอะไรก็ตามสหรัฐก็ทำคล้ายคลึงกันบอกการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องใดๆเหล่านี้ให้รายงานต่อสภาคองเกรสเป็นประจำทุกปีครับเพื่อจะติดตามพัฒนาปรับมาตรการต่างๆให้มันทันยุคทันสมัยเนี่ยมันก็เลยทำให้โอ้โห ทุกอย่างมันประเดประดังนะแค่ครึ่งแรกของเดือนตุลาเนี่ยมันตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐเนี่ยออกมาตรการออกนโยบายมาเต็มไปหมดเลย
ปั่นป่วนมาก ค่ะ
ที่สร้างความขัดแย้งนะระหว่างกัน
ในขณะที่สองชาติมหาอำนาจกำลังต่อสู้แล้วก็มี การตอบโต้กันไปมาเนี่ยตลาดบิตคอยน์ตลาดหุ้นหรือตลาดของระหว่างประเทศก็หวั่นใจก็เรียก